ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมมีเรื่องแจ้งให้ทราบนะผม b e l s Production นะครับผมก็คือเป็นช่องรวมผมแล้วก็เพื่อนๆของผมนะครับเขาได้สร้าง Discord อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมคนดูคนไหนที่อยากคุยกับพวกเราหรือว่าหาเพื่อนเล่นเกม ส่ง fan art หรือว่าใครสนใจกิจกรรมเล่นอะไรกันก็สามารถติดตามข่าวสารได้ที่ดิสนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มาเข้ามากันเยอะๆนะ โอเคดีครับผม Unfennorkk ครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกม Untitled Boxing นะฮะ ซึ่งเป็นเกมมวยที่ยอดนิยมไปอย่างมากใน Roblox นะครับผม ซึ่งผมก็แอบเออแอบเล่นหลังไมค์ไปนิดหน่อยนะ วันนี้เกมอัปเดตนะครับผม เกมอัปเดตก็คือมีระบบเป็นการสุ่มนวมมานะครับผมก็มันมีกล่องละ สามพัน นะ จะมีอยู่ สอง กล่องนะครับตอนนี้นะครับเป็นลายมังกรนะครับผมที่มันเป็นของ Legend นะ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเพนนะครับ ก็อันนี้ผมอยากได้มาก หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับผมเปิดทีละ สามพัน นะครับด้วยงบ เดี๋ยวเราจะเปิดด้วยงบ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ โอเค ไป เริ่ม เดี๋ยวเราช้าเอ้ยลืมแชร์จอว่ะเพื่อนกะมันหนึ่งอืม Legend ผ่านหน้า สีม่วง มันจะดูยังไง มีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์อ๋อ นี่ไงก้า ศูนย์จุดแปดห้า เว้ย คือมึงสุ่ม คือเหมือนจะเป็นการแบบว่าสุ่มหาของไม่พอต้องสุ่มว่าจะมีโอกาส skin เกิดหรือเปล่าด้วย อารมณ์เหมือน ที เอฟ สอง อ่ะเพื่อนกะอืม สีดำหน่อยได้ไหมอืม Legend ผ่านอยู่หน้ากูนั่นนึงนะ ถ้าเกิดได้ซ้ำมันขายได้ปะเฮ้ย ขายได้ โห ขายได้ราคาโคตร หืม Legend รู้สึกว่า Legend โผล่มาเริ่มบ่อย เฮ้ย กะโหลก เฮ้ย ก็เอ้ย กดผิด เฮ้ย ก็สวยอยู่ แต่ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้มันมีการันตีไหมนะ มีการันตีเปล่าเพื่อนกล้า เพื่อนกล้าอยู่บอ
อยู่อยู่อยู่อันเอฟอันมีเอฟเฟกต์ผ่านไปแล้ว
ดูยังไงว่ามีเอฟเฟกต์ไม่มีเอฟเฟกต์วะ
มันจะทึบกว่าปกติเว้ยเห็นว่าแบบไอ้พวกสีฉากอะฉากถุงมืออะมันจะทึบกว่าปกติ
เฮ้ย
นั่นไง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 ไปแล้วไปแล้ว
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว เมื่อกี้นี้เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาสองอันเลยโห
อืม เอฟเฟกต์ผ่านไปรัวเลยเฮ้ย Legend อยู่ด้านหน้า อ่ามีกระตุกเล็กน้อย เฮ้ย หรือว่าจะมา เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ยบอ
ไม่ ได้
บานาอืมผ่านแล้วอุ
เฮ้ย้ โอ้ย
ย
โหสัตว์เอ้
อันเออเออ
ย
เร็วไปแค่ก้าวเดียว เร็วไปแค่ก้าวเดียวไอ้น้อง
คือคือถ้าได้แบบเอฟเฟกต์แม่งก็คุ้มกว่า legend แล้วอะ
เออแต่กูอยากได้แค่ legend ไง
อุ้ย มันผ่านไปแล้ว มา น่าเกลีย
A few moments later.
โอ้ยผ่านไปสองอัน โคตรเวรเลยเกม รอบท้ายครับเรียบร้อยแล้วครับ ตังค์หมดนะครับ
ขายถุงมือขายถุงมือ
เอ้ยนี่ไง
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเกลือครับผม
ยังมีโอกาสอยู่
เกลือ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 แต่แล้วก็เอาไป
ขายถุงมือเลย
ขาย อุ้ย อุ้ยขายได้เยอะนะเนี่ย
ยัง
โอเคไม่ซ้ำกันละมีอยู่สองหมื่นห้านะครับตอนเราจะเปลี่ยนไปสุ่มสไตล์ใหม่นะเพราะว่าตอนนี้คือถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนใหม่นี่คือเราไปลงแรงยากนะครับผมก็เดี๋ยวที่เหลือก็เดี๋ยวเรามาค่อยเก็บตังค์แล้วก็สุ่มหาใหม่หาหา legend อันนั้นเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไหมนะแต่ก็ อีกสิบ spin นะครับจะการันตีนะครับ คิมูระเหรอ
A few moments later.
ลองกะโอเคการันตี legend กับ ได้อะไร เย้
เอ
โอเค
อ
อย่างน้อยก็ไปลงแรงได้นะครับพิทแมนโอเคโอเคโอเคดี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 อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปนี่มาแปดพันมากลับมาสุ่มนะครับ อะไรนะ อะไรนะแปดพันเนาะเอ้ยอีกร้อย
เศษรังเศษตรังรัง
อีกร้อยเดียวได้เก้าพันก็สุ่มสามครั้งอันหนึ่งนะเดี๋ยวไปขายโดมสักอันหนึ่งก่อนอันที่มันหาง่ายๆ
ตรึย
ขายเนี่ยขายนี่แล้วกัน เออนี่โอเคไป แล้วก็สุ่มต่อครับ โอ้ลุ้นช่วงช่วงปกติผมจะเก็บ spin ดองไว้เยอะนะแต่ว่าทำไมอัปเดตนี้แม่งเล่นกูซะแบบ กูเป็นยาจกทันทีเลยวะ เพื่อนกล้ามึงคิดดูเนี่ยยาจกทันทีเลยอัปเดตเนี่ยมา
กูว่า ไม่ได้
<laughs> ได้แค่สามรอบเอง
เออ เอ้ย
เอ้ยมันผ่านหน้ากูไปอีกแล้วไอ้เหี้ย นี่อะไรอ่ะ ลายอะไรอ่ะกากเพชรเหรอ ลายอะไรวะ เหมือนกากเพชรเลยอ่ะ เหมือนกากเพชรยังไงไม่รู้เลยอ่ะ โอเคครับยาจกเรียบร้อยครับ อัปเดตนี้เล่นกูเป็นยาจกเลย โอเคครับประมาณนี้ครับสำหรับการสุ่มในวันนี้นะครับก็ <laughs> ก็ถ้าเกิดคนดูอยากดูงบเท่าไหร่เพิ่มเท่าไหร่เพิ่มเท่าไหร่ก็เมนลงมาด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับก็ ก็อยากได้ regen นะก็เดี๋ยว นี่ก็ถือว่า part นี้เรา fail ไปนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเก็บตังค์เยอะพอเมื่อไหร่เดี๋ยวมามี part ต่อนะครับโอเคประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษเพื่อนกล้าเพื่อนผมนะครับผมให้เสียงไง
โอ้เย่
โอเคสุคุนะนะครับโอเคถ้าใครไฟอยากไฟอะไรก็ไปต่อยกับมันได้ใครเจอมันก็ไปต่อยกับมันได้เลยนะครับผมไอ้นี่มันฮาวมากนะครับโอเคแล้วก็ตอนนี้คือช่องเรามี คิว แอนด์ เอ นะครับผมมีมีคำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับสามารถเม้นได้สามารถคำถามส่งส่งลงคำถามได้ในโพสต์ชุมชนของช่องนะครับแล้วก็ใน Discord นะครับผม Discord ก็อยู่ตรงใต้คลิปนี้นะครับผมโอเคลิ้นพันเพิ่งตื่นด้วยลิ้นพันนะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับขอตัวลาไปก่อนผม adios จ้า